เอาเมนูอีสานอ่อมไก่ใส่ฟักแซ่บๆ มาฝากกันค่ะทุกคน อันดับแรกเรามาซอยตะไคร้และข่า ตามมาด้วยเกลือป่นเล็กน้อย โขลกให้ละเอียด ความเผ็ดด้วยพริกจินดาแดง หอมแดง โขลกให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วตักใส่จานเตรียมไว้ หม้อเติมเนื้อไก่ลงไป ใส่เครื่องแกงที่โขลกเตรียมไว้ รวนจนกว่าเครื่องแกงจะเข้าเนื้อกับเนื้อไก่ จากนั้นเติมน้ำก้นครกเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า 2 ทัพพี และผงนัวที่ขาดไม่ได้เลย และน้ำเปล่าพอให้ขลุกขลิกหรือว่าท่วมเนื้อไก่ ปิดฝารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ปรุงรสตามใจชอบ จากนั้นเพิ่มด้วยฟักเขียว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน รอหม้อเดือดแล้วเติมใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอม ฟักเริ่มเดือดและสุกสักเล็กน้อย เติมใบแมงลัก ต้นหอม และผักชีลาว คนส่วนผสมทุกอย่างให้ผักสลดสักเล็กน้อย และปิดไฟเตรียมเสิร์ฟใส่ภาชนะได้เลยค่ะทุกคน